นี่ครับคันนี้ Ativ นะครับ Ativ สี blue นะ อารมณ์ประมาณสีน้ำเงินนะครับผม แต่จริงไม่สีน้ำเงินนะ ลองไปดูสีกันนะครับ สีมันออกแบบ ฟ้าฟ้า จางๆ ก็คือสี blue ครับผม ลองพาไปดูนะครับผมว่าสีจะแบบไหน กล้องนี้มันผ่านแอปนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นกล้องสดดีกว่า อ่า ไปดูกันครับผมไปครับ อ่า Ativ นะครับ Ativ สี blue นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สีนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ เลยมาถ่ายคลิปเก็บให้ดูใน YouTube กันนะครับ สีตัวจริงกับในกล้องก็ค่อนข้างจะ น่าจะเกือบเหมือนกันนะครับผม แต่ว่า ตัวจริงจะออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ในกล้องดูเหมือนม่วงๆนะครับผม แต่จริงสีมันฟ้าๆนะ อันนี้ดูมุมนี้จะฟ้าไหมครับ พอเจอแดดจะฟ้าเลย ตัวกลางนะ ตัวกลางนะครับ ดูจากเสาอากาศนะครับ มีแม็กแค่นั้น อ่า นี่ครับผม สีบลูนะครับ อ่า นี่ครับจะฟ้าหน่อยนะครับ กล้องไม่ค่อยหลอกมากเท่าไหร่ แต่ก็ อาจจะเหมือนของจริงนะครับ ห้าเก้าเก้า นะครับ อ่า สีบลูนะ อ่า ไปแป๊บนึงนี่ครับ ตัวสปอร์ตนะครับ คือตัวกลางนะ Yaris Ativ นะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียก Yaris Ativ ด้วย แต่คือ Ativ นะครับ อ่า นี่ครับ รอบคันแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกไม่มีจากโรงงานนะรุ่นนี้ เดี๋ยวเราแถมให้นะครับ ไม่มีไม่เป็นไร อ่า อาจจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้ว กระจกดำนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นตัวนี้ถ้าเป็น Ativ เนี่ย ไหมครับ จะเป็นเบาะเบาะหนังครึ่งหนึ่งผ้าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Yaris เนี่ย จะได้หนังทั้งทั้งชิ้นเลยนะครับ รุ่นกลางนะ ในรุ่นเดียวกัน อันนี้หน้าจอเหมือนกันนะครับ เรือนไมล์ เรือนไมล์นี้ เรือนไมล์เหมือนกันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม อ่า ภายในแบบนี้นะ กล้องหน้ารถยังไม่มีจากโรงงานนะครับ เป็นแค่กระจกหลังธรรมดานะครับผม อ่า นี่ครับ ก็เป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะ นะครับ การใช้ชีวิตในเมืองนะครับ หรือทางทางไกลๆเดี๋ยวนี้ก็ขับสบายแล้วเครื่องพันสองนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ลง YouTube ให้นะ ไปดูสีรถไว้ก่อน คร่าวๆนะครับ โปรโมชั่น ของผมก็ดาวต่ำอยู่แล้ว สามพัน ห้าพัน หกพัน นะครับ ได้หมด อ่า สีสวยนะครับ ผมสวยตัวจริงสวยนะครับ สีนี้ดูใหญ่ครับ ดูใหญ่ ดูใหญ่จริง นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ จะเป็นขนาดเดียวกับ อ่า ตัวท็อปตัวไฮนะครับ ไอ้ตัวสปอร์ตพรีเมียม อ่า รัดด้วยยางนะครับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ ไซส์นี้เป็นของ Dunlop นะ Dunlop ล็อตนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ สนใจข้อมูลทักเพจทักไลน์มานะครับผม อ่า วันนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ